อิติปิโสภควาลนะสัมมาสัมปทิอิติปิโสภควาลนะสัมมาสัมป陀ปิชาจรานันสัมปันโนสุขตัวโลกวิทัวอนุตตาโลปุริสธรรมะสารติสาธาเทวมนุสันนังพุทโธวภควาติสวาคาตัวภควัตตาธรรมโมสันติติโกะกาลิโกเอหิปัสิโก วัวป hmm ัญญายิกัวปัจจตังเวทิตาภูเวนอยู่เหินจิุปฏิปันโนพระกวโตัวสาวกสร้างโควอืชุปฏิปันโนพระกวโตัวสาวกสร้างโคยายปฏิปันโนพระกวโตัวสาวกสร้างโัสามีจิปฏิปันโนพระกวโตัวสาวกสร้างโควยติทางจะตาเิบุริสายุกานิอัตตา ปุริสาบุคลาเยสัพภควัโตสาวกสังโฆออหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญเชลีกรานิโยอนุตตรังปุญญาขิตังโลกัสติณจินดามะนีปิยะยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสิณีนังหังมาตาปิตาวะ ดูละหังปะปะภูตันจะมหาราชาตะาวันมังปุทัตุโนทีปังกาเลีเทโวสุป,ปุเสธิจินจิเทโวเยศกปูปัจะขังทัตจมิงกินเนวทุตทัตตาปิกันตัง จาริพุตโตพระวันติเมมสิทธิลาพังชะนานาเยมีมะนีจินดาปิยังจัดจะตนาจัพเพชะนีชะนาพระหูชอบวะาพระหูชอบนาปิยังมามะสักตวะพุรตนางโอสับทางอุตตะมังวาลังอิตตังเทวะ มนุษย์นังพุทธะเอเตนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุข้าววปัสสะสมนตุเตจักตทวะธรรมรัตนนังโอสถทงอุตตมังวะลังอลิยาหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะสุทินานัสสันตุปัทวาสัพเพยพาวูปัสสะสมนตุเต สัตตว,วาสังฆรัตนงังอุสทังอุตตะมังวะลังอาหุเนย,ยังปาหุเนย,ยังทัสสตีเชนาสุทินานัชันตุป,ปาทวาสัพพิโลคาปูปัสาสนสเมินตุเตอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโววิวชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโรกวิทว อนุตตรบุริษฐธรรมสารติสัทธทวมนุสังขูพุทวพภะวเติมสวาคดาตัวภะวตาธรรมโมสันติโกะลิโกเอหิปัสโกโอปนิยโกะปัจจังเวทิตาภูวิญโยเ t ติสุปฏิปันโนภะวโตัวสวกสังขรวั อาหุนายโยปาอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจะตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาบุคลาเอสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัาขินายโย อันเฉลีกรรโยอ,อนุตรังคุญยาเขตังโลกัสสเยนจินดามณีปิยังมันตังยาสังธาสังปูนังอุปเสนติสินิหังมาตาปิตาวะโูกละหังปะภูตันจะมหราชาตะวังมังปูตตุโมโน ปังกาเลเทวสุปโเอเสทิจุจิีทวูมกโกปัจจัตังทัตมิมงกิน,นีวาทติตันตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนายะนาเกียมะนีจินดาปิยังจะทัต นางสัพเพเชนะพระหูเชนาปิยะปิยังมามาสัจก,กตะวาพุทธรรตนังโอสะทางอุตตะมังวะลายหิสิเทวมนุษย์ชานางพุทธเตเชะนะสุทิน,นานณสันตุปัตตวะสัพเพทุข้าวุปสสัมมนตุเตสัก,กตะวาธรรมรรตนังโอสะทางอัตถะ มังวะลังพระลา,ลาหูปัสาสะเมนธรรมมาเตเชนาสุทินานาสันตุปาทวาทสัพเพีพระยาวูปัสาสะเมนตุเตนสกักะตวาสังฆรัตนาโอสัทังอุตะมังวะลังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนาสุทินา นาสันตุดปัทวะจัพเพลูคาวุปสสาสมินตุเตียนยติติโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโทวเวชาจารณะสัมปนโนสุกตัวโรกวิทัวอนุตตัวปุร,ร,สริสาทธรมสารติสัทธาวทมมนุสานังขุทโทวภควาเตียนสวาคาตัวภควตาธรรมโมสันชิติโกอากกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนัยโกปะจตังเวทิตาโพวินโยเฮติย์สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆรยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆรเจติฐังจะตาริปุริสายุคะนี้อาจาปุริสาบุคคลัน เอสพภควาโตสซาวกะังโกนอาหุเนยโยปาหุเนยโยท่าขีเนยโยอ,อันชลีกะระเนโยอ,อนุตรรังปุญยาขีตังโลกัสสาเตียนจินดามะนีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติเินสิเีหังมาตาปิตาวะโยนละฟังปะ โพจันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุหนูทีปังกาลรเทโวสุโปเซธิกินจิเทโวเยปสักโกปัจจชังทัสศมิงกินนีวัตตตาปิดยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาพังชะนายะนาเยมะนีจินดาปิ ยังจะทะนางสาพพีชนาพระมูชนาปิยังมามาสกตว่าพุทธะตะนางโอสะพังอัตถุมังวะนังหิตังทีวามนุสานางพุทธตีสีนาสุตินานัันตุปะทวาสาพีทูกาวุปัสสะ สามีนตุเตักกตาวาธรรมะรตนังโอสะพังอุทธมังวัลังปะริยาคูปัสสาสะม,มะนังธรรม,มะเตเชนีนาสุทินามนาสันตุปะทาวาสะพีพยาบูปัสสะสามีนตุเตศกกตาวาคัางคารตนังโอสะทางอุตตามังวัลังอาหุนายัง ปะหุนยังสังฆเตชีนาสุทินานาสันตุปทาทวาสาพีรูคาวูปสาสเมินตุเตง